ไม่ธรรมดา โจอี บอย กระทบไหล่ ศิลปินดังระดับโลก Jay Park-Jessi สุดปัง ระดับเจ้าพ่อ เจ้าแม่ แห่งวงการแรปเปอร์ มารวมตัวกัน โจอี บอย กระทบไหล่ Jay Park-Jessi ศิลปินชาวเกาหลี เรียกว่าฮือฮาไปทั้งโซเชียล รอร่วมงาน เกินต้านจริงๆนาทีนี้สำหรับความฮอตของแรปเปอร์ชื่อดังเกาหลีอย่างแจพาร์คเจปาร์คหรือพักแจบอม กับเจสซี่หรือเจสซี่ขีดกลางเจสสิกา โฮ ที่ได้เดินทางมาแสดง ในงานเทศกาลดนตรี Rolling Loud Thailand พร้อมออกมาประกาศต้อนรับเจสซี่ สู่การเป็นศิลปินค่ายมอริสันอย่างเป็นทางการล่าสุด โจอี บอย อภิสิทธิ์ โอภาสเอี่ยมลิขิตก็ได้เผยโมเมนต์เจอสองแรปเปอร์สุดฮอตนี้ด้วย โดยโจอี บอย ได้โพสต์ข้อความแนบภาพกับเจสซี่และเจปาร์คผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พ่อหนุ่มคนนี้แรปเก่ง นิสัยน่ารัก ไม่น่ามีแต่คนรักคนหลง @มอริซาจิตพลีสมากับเพื่อนแรปสาวระดับตำนาน @เจสสิคา_o welcome to BKK นะครับงานนี้เมื่อเผยแพร่ออกไป บอกได้เลยว่าแฟนๆสุดฟิน เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก พร้อมบอกอีกว่าเป็นปรากฏการณ์ของวงการเพลง รอให้ทั้ง3คนมีผลงานด้วยกัน อยากหูเคลือบทอง